มีอะไรนะ
เป็นเผ่าพันธุ์ครอบครัว
อ่าความมี ดี เอ็น เอ มีสายเลือด เราดูพวกมาเฟียพวกเจ้าพ่อพวกเด็กเกเรเด็กดื้อๆเนี่ยเราดูพ่อมันอะก็ไม่ต่างกับอันนี้เท่าไหร่คือว่าที่พระภาษาภาษิตไทยเลยบอกว่าต้นไม้หล่นไม่ไกลลูก
ต้นไม้หล่นไม่ไกล ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ต้นไม้หล่นไม่ไกลลูกเออไม่ใช่มะม่วงหล่นไม่ไกลลูกนะต้นลูกลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
เหมือนที่บ้านอาจารย์เป็นช่างทำผมกันหมดเลย
นั่นแหละ อ่า เหรอ
จ้ะ
ช่างทำผมหมดเลยใช่ไหมเพราะว่าทั้งข้างบนมาทำผมนะผมอ่า
ใช่เพราะว่าเป็นคนทำนี่พ่อเป็นช่างตัดผมทำไมเราไม่เป็นช่างตัดผมเนี่ยแต่
อาจารย์ที่แล้วเป็นร้อยคน
เออ
มีพี่สาวอยู่คนเป็น
เป็นใช่ไหมบางทีไม่แน่นะอาจ
นะ อ๋อ
อาตมาชอบโยมพ่อสอนอาตมาอยู่ว่านะ
เหรอ
ครอบครัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีฉลาดฉลาดหนึ่งคนมีโง่โง่สุดๆหนึ่งคนมีปานกลางๆหนึ่งคนนะมันจะมีมันจะห้าคนเนี่ยมันจะอะไรนะเขาเรียกว่า
เป็นหมอด้วยนะพ่อหมอชาวบ้านนะไม่ใช่หมอ
ไม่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 ฉลาดหมดหรอกถ้าฉลาดทั้งห้าคนนี่โอ้โหได้เรื่องเลยน่าจะต่อยตีกันเยอะแยะใจแต่ว่ามีคนเห็นไหมนิ้วมือเราก็ยังไม่เท่ากันเลยเออทำนองนี้
หมอฉีดยาซิฟิลิสสมัยก่อนนะ เพราะผู้ชายเที่ยวผู้หญิงมันไม่เห็น
อืม
บ้าไหม
อืม
เดี๋ยวถ้าพ่อ
ชื่ออะไรนะ
พ่อต้อง
อีทอ่ะ
ชีส
ชีสอ่ะชีสอะไรชีสที่กินได้ใช่ป่ะ
บอล
อ่าเราต่อไปเรามาดู ไอ คิว สอง
ด็อกเตอร์
ไอ คิว หนึ่ง เจอแล้วโอเคเรามาดู ไอ คิว หนึ่ง ถ้าเจอปัญหาเจออุปสรรคตั้งแต่เด็กจนถึงนักเรียนจนถึงวัยรุ่นจนถึงปัจจุบันคนที่ ไอ คิว หนึ่ง เนี่ยเจอปัญหาเจออะไรปุ๊บจะไปปรึกษาหาใคร ฮะ เราถามคุณคุณคุณปุ้ยอ่ะคุณปุ้ยไปหาใครไปถามใคร
ก้อย ก้อย
ฮะ
ก้อยเดียว
คุณคุณก้อยไม่ใช่คุณปุ้ยอ่ะคุณก้อยคุณปุ้ยไปปรึกษาใคร ฮะ
ไม่มีคนเดียว
ปรึกษาคนเดียวอ่ะอ่าไปมีพ่อแม่ไหมไปถามพ่อแม่ไหมมีครูตีเพื่อนรังแกไปรายงานพ่อแม่แล้วครูตีก็รายงานพ่อแม่ เลขหนึ่งเนี่ย ไอ คิว หนึ่งนี่ส่วนมากถ้าเราวัยเราเด็กเนี่ยเรา ไอ คิว เราแบบว่าเราจะมีอะไรก็จะไปหาพ่อแม่ต่อไปโตมาจะแต่งงานจะเรียนมหาวิทยาลัยจะอะไรก็ต้องไปถามพ่อแม่จะเรียนสายวิทย์สายคณิตสายอะไรอ่าทำนองนี้เป็นไหมจะปรึกษาใครพ่อแม่ตอนพ่อแม่อยู่ไหม
พอดี ไม่ หนูไม่มีแม่แล้วก็ด้วยที่หนูเป็นลูกคนโตด้วยมั้งหนูเลยไม่ได้ปรึกษาพ่อแม่
ไม่ได้ปรึกษาพ่อแม่เลยเออตัดสินใจเองเลย
ดูแลอยากเป็นคนดูแลน้องก็เลย
อ่า โอเคไม่เป็นไร เรามาดูต่อเลขสอง ไอ คิว สอง ไอ คิว สองนี่เป็นไงมันมีตัวเลขอะไรนะ เนี่ยสองนี่ไม่มีใช่ไหมเลขเก้ามีมาแล้วตัวหนึ่งเห็นไหมมีเลขเก้าอ่าเลขสองไม่มีแต่เลขเก้ามีแล้วใครที่ ไอ คิว สองเห็นไหมมันจะมีอันนี้ก็เลขเก้ามีมาแล้วเห็นไหมอ่าอันนี้ก็เลขศูนย์มีมาแล้วเห็นไหมอ่าเลขสามไม่มีคือว่ามันมีของเก่าละอ่าของเก่าอย่างกับว่า ไอ คิว สองเนี่ย มันต้องเจออะไรสักอย่างกันมันอย่างกับเลขเก้าอ่ะการช่วยเหลือคนการปฏิบัติธรรมการอ่าอ่าอะไรนะเลขเก้านี่อะไรนะพัฒนาตัวเองเนี่ยอ่ารู้ละแต่ อ่าแต่อะไรนะ อ่าเลขสองเนี่ยไม่เป็นเพราะว่าไม่รู้จะ ไม่รู้จะอะไรนะอาศัยใครยอมรับใครแยกแยะยังไง
ไหนว่าง่วงอะเมื่อกี้อะอะไรว่านอนแป๊บเดียวคอแข็ง
ต้องมาฝึกฝน เลขสองนี่ต้องมาฝึกฝนเหมือนกันของอันนี้ก็เหมือนกันเลขสามการพูดการสื่อสารการเจรจาคุณเอก็พูดไม่เป็นไม่รู้จะพูดยังไง
แต่ต้องการเขาตลอด ก็ตอนไปหนูว่าตี
พูดไปเขาก็ว่าพูดมากพูดเยอะเกินไปพูดไม่มีประโยชน์อะไรเนี่ย
เลือกเอาอันไหนดีกว่ากัน
สามศูนย์สามเนี่ยมีแต่ศูนย์เนี่ยบางที
เดี๋ยวถ้านอนเตียงได้คืนนี้เสร็จไปนอนด้วยกันเลยนะ
มันต้อง มีจังหวะมีรู้กาลเทศะรู้
ไม่ต้องมานอนกับฉันเลยเดี๋ยวฉันเตะตกเตียงเปลี่ยนเตียงไปเลย
รู้สถานที่รู้ที่ไหนเจอคนพระก็พูดสาธุนมัสการเจอคนผีก็พูดภาษาผีเจอภาษาคนต้องพูดภาษาคนเนี่ยมันต้องรู้เหตุการณ์รู้อะไรเนี่ยใช่ป่ะเลขเลขสามมันต้องมาฝึกฝนอ่ะ
ต้องรู้กาลเทศะ
เข้าใจไหม รู้กาลเทศะเนี่ยเขาเรียกว่าเจอคนคนเราไปงานศพโอ้ไปหัวเราะไปยิ้มเขาเศร้าใจเลยไปพูดให้คนหัวเราะอะไรเขากำลังเศร้าโศกหัวใจไม่ได้อะไรอะไรต้องดูรู้กาลเทศะนะเลขสองนี่ อ่าเด็กมต้นกับประถมอนุบาลหรือว่าอวิชชาหรือว่าเนี่ยมันเด็กมต้นมันก็ต้องเรียนรู้แล้วนะบวกลบคูณหารฉลาดกว่าเด็กอะไรนะเด็กประถมละใช่ไหมอ่าเพราะว่ามันมีของเก่าติดมาหนึ่งตัว ต่อไปเรามาดูอันนี้มต้นนี่ถ้ามีปัญหานี่จะไปถามใครประมาณมมปอะไรสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเริ่มไปหาคุณครูอันนี้พ่อแม่นะพ่อแม่ พ่อพ่อแม่พ่อแม่ อันนี้คุณครู อ่าคุณครูนะ คุณครูมีปัญหาจะไปหาคุณครูโดนรังแกโดนคนนี้คนนี้รังแกจะไปหาคุณครูโตมาแต่งงานก็ไปปรึกษาคุณครูอันนี้จะไม่ไปหาพ่อแม่เพราะอะไรมันเริ่มวัยอะไรนะวัยสิบขวบกว่าละเริ่มครูเป็นที่พึ่งเลย ต่อไปมาดูมสามมปลายมปลาย ไอคิวสามบนสามล่างเลย นี่ของคุณอะไรคุณปุ้ยใช่ไหมคุณปุ้ยเมื่อกี้อาตมาคุณก้อยคนนั้นมองตกผิดคนไป
สาม
อ่า คุณปุ้ยสามเห็นไหมเลขเจ็ดไม่มีอ่าเลขสี่มีเลขสามมีใช่ไหมเนี่ยคุณปุ้ยนี่การสื่อสารการพูดคุย อ่าอะไรนะจะเอามาแล้วมีพรสวรรค์ละเลขสี่รับผิดชอบหน้าที่กตัญญูมีแล้วแต่เลขเจ็ดความรู้ไม่มีเห็นไหมอ่าต้อง พรสวพรสวรรค์ความรู้เนี่ยไม่มีต้องหาเองต้องเป็นพรแสวง ต้องไปศึกษาไปหาห้องสมุดไปหาค้นหา Google ไปเรียนโน่นเรียนนี่ต้องพัฒนาตัวเองต้องขยันเรียน อันนี้คือว่าเจ็ดมันไม่ได้เอามาแต่ถ้าคนมีเจ็ดหลายๆตัวเนี่ยของคนคนยศเห็นไหม คนยศเจ็ดเนี่ยโอ้โหเยอะมาก คนยศเจ็ดนี่แสดงว่าความรู้มีกระตักกระตักเลยสมัยก่อนนี่เรียนหนังสือเป็นนี่เลยบางคนเราเจอหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเห็นไหมอันนี้ของใครเนี่ย คุณเจงไหมอ่าคุณเจงเนี่ยความรู้มาเยอะถ้าเอาถ้าใครมีอดีตมีเลขเจ็ดเยอะนี่เห็นไหมคุณ
เขาเกิดวันที่สิบหกเมษายน
เจ็ดมายิ่งมีหลายหลายตัวนะบางคนเจอสามตัวสี่ตัวแสดงว่าพวกเนี้ยชาติก่อนเนี่ยเรียนมาเยอะแล้วเรียนรู้เยอะละ
เออสามสาม
มีความรู้เยอะมาก นะ <coughs> โอเคสามมันมีมาตัวละอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมสามก็มีหนึ่งก็มีเห็นไหมเป็นตัวของตัวเองอ่าพึ่งตัวเองอ่าเป็นอ่าเป็นอะไรนะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองอะไรตัวเองเนี่ยได้แล้วแต่ว่า เลขสี่ไม่มีเนี่ยเลขสี่ไม่มีมาด้านการทำเออ เอาจริงเอาจังขาดความอบอุ่นเอาจริงเอาจังความรับผิดชอบอ่าเอากันไนหรือว่าเนี่ยเราต้องมาฝึกฝน มาถึง ไอ คิว สามเหมือนกันเห็นไหมของของของใครสามคนนี้ไอ คิว สามนี่มันอยู่ระดับนี้ละมีแต่เลขอะไรนะ รหัสชีวิตหรือว่ายังไม่มีต้องมาฝึกฝนเองต้องอันนี้เองเลยมปลายมปลายนี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดหรือว่าสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดประมาณนี้ใช่ไหมมปลายเริ่มอะไรนะเริ่มมีเพื่อนละผู้หญิงก็จะหมกมุ่นกับอยู่ผู้หญิงผู้ชายก็หมกมุ่นกับผู้ชาย ส่วนมากเนี่ยอะไรนะ เลขสามเนี่ยจะปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็เพื่อนหญิงก็หญิงเพื่อนชายก็เพื่อนชายสมมติว่าตอนนั้นเราโตมาแล้วเราจะแต่งงานแล้วก็คุยกับเพื่อนเราเอ๊ะเราจะเอาผู้ชายคนนี้เป็นไงอะไรเราจะถามเพื่อนหญิงเราเพศไม่ใช่เพศตรงข้ามนะเพื่อนหญิงเพื่อนชายถ้าเป็นชายก็อยู่กับผู้ชายอยู่กับผู้ชายเพื่อนผู้ชาย โอเคต่อไปมาดูเลขสี่ ไอ คิว สี่ อันเนี้ยสี่ของคุณยศเห็นไหมคุณยศนี่เลขหกมาแล้วเห็นไหมอ่าเลขหกเลขสามไม่มีมา อ่าเลขสามไม่มีมาเลขสามนี่ต้องใช้อนาคตฝึกฝนที่บอกว่าสามเหลี่ยมเนี่ยเราต้องฝึกฝนฝึกฝนให้มันเป็นอะไรนะ ให้มันเป็นกลมๆต้องฝึกพูดฝึกอะไรเลขหกนี่ตัวเสียสละตัวการให้ตัวช่วยเหลือคนอื่นตัวรักษาบำบัดเนี่ยเรื่องนวดเรื่องบำบัดเรื่องรักษาเนี่ยโอ้โหรับรองคุณคุณยศนี่ทำได้เก่งมาก รู้เลยไหนควรทำบุญไม่ทำบุญให้เสียสละเนี่ยรู้หมดแต่สามเนี่ยการพูดเนี่ยเป็นปัญหาหนักมากเลยสำหรับคุณคุณยศเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เอาเครื่องมืออะไรนะเลขสามมา ต้องมาฝึกฝนเอาวันนี้จะพูดกับภรรยายังไงจะพูดกับลูกยังไงจะพูดกับเจ้านายยังไงพูดกับหลวงพ่อยังไงโอ้โหเครียดน่าดูเลยเวลาเขาให้ไมค์มาพูดหรือว่าพูดเนี่ยตอนที่จะฝึกพูดเนี่ยยากมากเลยมากเราพยายามพูดให้เขาเข้าใจอย่างนี้เขาไปเข้าใจอย่างนั้นอ่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เข้าใจเราพูดเนี่ย คนเราเนี่ยคือว่ามันต้องฝึกฝนเลขสี่ โอเคเรามาดูเลขสี่ ไอ คิว สี่ นี่ มีปัญหาป๊บเนี่ยเห็นไหมหมอลด ซี ซี หมอ วาย วาย ซี ซี พวกนี้ถ้า ไอ คิว สี่ นี่มีปัญหาป๊บจะพูดกับใครจะศึกษากับใครอันนี้หมอมหาลัยละ มหาลัยนี่จะเป็นเพศตรงข้าม
เพื่อนเพื่อนนะ
สมมุติว่าเราเป็นผู้ชายเราก็จะไปหาภรรยาหรือหาเพศตรงข้ามผู้หญิงหรือว่าอะไรเนี่ย
มปลายมีภรรยา
แม่หรือว่าเราจะไปปรึกษาเพศแม่เพศผู้หญิงเพศตรงข้ามแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็เออผู้ชายผู้หญิงก็จะไปหาแฟนไปหาสามีไปหาเออว่าเพศตรงข้าม ภรรยาเออไม่ใช่สามีเราอะไรเราว่าเพราะว่าช่วงนั้นอายุสิบแปดเนี่ยเริ่มมีแฟนละอ่ามีอะไรก็จะถามแฟนนะเพราะว่าเด็กมหาลัยไม่ไปถามแล้วพ่อแม่เรียนไม่จบหนังสือบางทีไม่สนใจพ่อแม่เท่าไหร่อาจจะไปปรึกษาพ่อแม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ละจะปรึกษาอ่าอ่าเพื่อนเพื่อนแฟนอะไรนะนะเพศตรงข้าม <coughs> ต่อไปด็อกเตอร์ ปอโทละเรามาดูคุณอะไรนะเนี่ยคุณ
ด็อกเตอร์ปัญญา
คุณแววตาอ่าคุณเมือนคุณด็อกเตอร์แล้วคุณอะไรกันคุณการบูล
ด็อกเตอร์ปัญญา
การบูลคุณเอ
คุณเอ
คุณอ่าคุณเก่งนะ
คุณด็อกเตอร์ปัญญา
โอ้โหพวกนี้ระดับด็อกเตอร์นี่เป็นไงความรู้เยอะไม่เยอะกว่าจะเดินเจ็ดด็อกเตอร์ได้นี่ก็ไม่ธรรมดานะต้องเรียนเรียนเรียนหนักเหมือนกัน ทั้งอะไรเลยเพราะว่ารู้หมดละอ่าสังเกตไหมบางทีลูกพ่อแม่ส่งเรียนพ่อแม่นี่โอ้โหทำงานทำนาทำสวนทำอะไรส่งลูกเรียนจะจบด็อกเตอร์บางคนเนี่ยจบด็อกเตอร์มาเป็นไงบ้างไม่เชื่อพ่อแม่ละโอ้พ่อแม่ทำไมแต่น้องชายจะมานะเรียนจบบัญชีธุรกิจมาแต่เวลาคิดเลขกับโยมพ่อเนี่ยพ่อโยมพ่อเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือป สี่ก็ไม่จบเพราะทะเลาะโรงเรียนนะอายุสิบหกก็ถือปืนวิ่งจากอันเนี้ยเป็นอะไรนะแบบเขาสู้รบกันแบบเนี้ยเขาก็ถือปืนมาเข้ามาประเทศไทยละอ่าเป็นเป็นอ่าเขาว่าอะไรกองพลเก้าสิบสามนะเออนะอพยพมา มาแพ้สงครามก็อันนี้ตามมาแบกปืนมา พอมาเนี่ยเห็นไหมอ่าคือว่า เวลาคิดคำนวณเลขนะจบบัญชีปริญญาตรีกลับมาคนไม่รู้จักตัวเลขไม่จบมันไม่รู้ตัวหนังสือนะแต่คิดเลขนะบวกลบคูณหารเนี่ยโยมพ่อไวกว่าแกมาจิ้มเครื่องมือคิดเลขยังไม่ทันเลยโยมพ่อจะดูเออดูบ่อยๆว่า
เอา
ไอเนี่ยมันส่งไปเรียนเนี่ยอ่าส่งควายไปขายเออ
เขามาเรียนนะเว้ย เอา
ส่งควายไปเรียนเออขายควายไปเรียนว่าส่ง
ขาย ขายนาไปส่งควายเรียน
ขายส่งควายเรียนอะไรบ้างเนี่ยโอ้มันโดนด่าบ่อยจังเลยนะบางทีเอาตัวไม่รอดบ้างอะไรบ้างโอ้โหบางทีสงสารมันน้องชายอาตมานี่เรียนไม่สูงนะแต่ว่าโอ้เราไปศึกษาหาความรู้ตอนหลังนี่เยอะมากแล้วทำเงินเนี่ยบางทีนี่เหมือนกันเวลาแกทำงานเงินเดือนหนึ่งก็ไม่ได้ทำมากเท่าไหร่อาตมาแกทำเงินเดือนหนึ่งอาตมาทำเจ็ดวันอาตมาก็หาได้ละบางทีเออเราไม่ได้เรียนสูงบางทีการทำมาหาเงินเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนสูงนะที่เขาบอกได้ถ้าไอเรียนสูงๆเนี่ยมาเป็นลูกน้องของคนไม่รู้หนังสืออะไรไหมมาเรียนจบป สี่ หรือว่าไม่รู้หนังสืออะไรเนี่ยที่มันมีคลิปอันนั้นอาตมาฟังแล้วชอบเหมือนกันนะ <coughs> บางทีมันพูดตรงกัน โอเคปริญญาโทนี่พวกนี้ ฉลาดไม่ฉลาดมันมีของเก่ามาเยอะอะไรไหมมันจะกลับไหมเรียนรู้อะไรเลขหกก็มีมาแล้วไหมเลข เลขสองก็มีมาแล้วยอมรับแต่เลขสี่ไม่มีมาขาดเลขสี่ไปตัวเดียวเลยก็ความรู้ที่มีมาพรสวรรค์เขามีมาอย่างกับสมมติว่าคุณแววไหม ไปเห็นหมอปวดหลังปวดเอวปวดตรงนี้ตรงนี้โอ้โหไปหาหมอไปอะไรไม่หายไปเจอหมอนวดมาเคลียร์เส้นบีบเส้นแป๊บเดียวเฮ้ย มันทำไมหายอ่ะเลยสนใจเลย วางมือเลยไม่เอาละอย่างอื่นเนี่ยโอ้โหเจ็บมาตั้งนำงานนั่งออฟฟิศมาไม่เอาละมันเรียนนวดดีกว่าเห็นไหมพอเรียนนวดโอ้โหทำไมมันเรียนไวอ่ะเพราะว่าเรามีของเก่ามาแล้วเราไปเรียนนวดท้องนวดกระดูกนวดนวดนวดนี่ของเก่าแล้วแค่อะไรนะดูดึงมันมาดูมันมาแป๊บเดียวเราก็เป็นละบางทีเราเห็นคนนั้นคนนี้ทำก็เป็นละเป็นไหมเวลาไปเรียนอะไรไวไหมนี่แหละเขาว่ามีบุญของเก่ามาอยู่แล้ว เกี่ยวกับฝีมือเห็นไหมเรื่องมือเรื่องอะไรงานฝีมืออะไรเราก็เป็นมาแล้วเราฝึกมาตั้งแต่อดีตชาติมันมีแล้วเรียนรู้ไวพวกนี้จะไวหน่อย อ่ะมาดูเลขห้า อ่าเสร็จแล้วเป็นไงบ้างถ้าเจอปัญหาเลขห้านี่จะไปหาใครพ่อแม่ก็ไม่ไปปรึกษาแล้วพ่อแม่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหนังสือเยอะคุณครูก็เอ๊ะคุณครูนี่แค่จบปตรีตอนนี้ฉันจบปโทแล้วครูก็ไม่ค่อยสนใจละเพื่อนนะเอ้ยเพื่อนครูอันนี้มันไม่เรียนหนังสือไม่สนใจละ
หาพระ หาพระหาเจ้า
เด็กมหาอะไรก็ไม่สนใจละเพราะด็อกเตอร์นี่ฉลาดไม่ฉลาด
ตลาด
ฉลาด ไปถามใครดีอ่ะ
พระ
ไปถามหมอดู <laughs> สะใจเลย จริงเลยมีคำมีภาษิตอยู่เนี่ยด็อกเตอร์เนี่ยไม่เชื่อใครสักอย่างเลยแต่เชื่อหมอดู
อ่า อ่า
ไม่รู้เป็นอะไรนะมันเหมือนกับว่า
ไม่ถึงกับเชื่อนะแต่ต้องพิสูจน์อีก
ไม่ ต้องพิสูจน์เองใช่ไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งนะเราหมอดูนี่เรามันรู้สึกว่าจะทำให้ด็อกเตอร์เสียเครดิตเอาไม่คือว่าหมออะไรนะ
เออ ลองดูสิ หมอดูมันจะถูกไหม ต้องพิสูจน์
ไอ คิว ห้าเนี่ยจะไปถามใครปรึกษาใครปรึกษาผู้รู้
อ่า
อ่า
แล้วต้องพิสูจน์ด้วยนะ
ผู้รู้ผู้รู้เนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขาเรียนสูงนะแต่เขามีความเชี่ยวชาญชำนาญอะไรสักอย่างโอ้เรายอมรับเลยเรายกให้เขาเลยว่าโอ้โหเขาเก่งด้านนี้มีคนว่าโอ้โหคนนี้เก่งด้านนี้ปุ๊บเรายอมรับละเรายอมรับว่าโอ้อันนี้เขามีครับมีประสบการณ์มีอะไรเรายอมรับอ่าไม่จำเป็นต้องเรียนสูงเรียนอะไรเนี่ยผู้รู้เนี่ยคือว่าเลขห้าเนี่ยเขาคนที่เขายอมรับคนที่เขาศรัทธาอย่างกับหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์หรือว่าแม่ครูแม่หมอแม่อะไรปุ๊บโอ้โหเรายอมรับฝีมือเราเชื่อฝีมือเขาแล้วเราทำแล้วเอ๊ะมันใช่เลยนะนี่แหละคือว่ามันเป็นประสบการณ์เขาถึงต้องได้โดนลงลงมือกับตัวเองไปสัมผัสดูก่อนว่าเขาถึงจะยอมรับเขารบ
ใช่ ใครใครบ่นว่าร้อน ใช่ เหมือนที่เงินเลย
เขาเขาเขาจะยอมรับเคารพเชื่อถืออะไร ทำนองนี้แหละ <coughs> เลขไอไอคิว
ต้องมีความรู้นะ ใช่ต้องชำนาญ
ไอ ไอคิว เลขห้าเนี่ยจะเป็นอ่าคือว่าต้องเขาเคารพผู้รู้เคารพผู้เชี่ยวชาญอ่าเพราะไม่ถ้าไม่เชี่ยวชาญไม่รู้นะเขาไม่เอาเลยถ้าดูเอ๊ะอันนี้มันเพิ่งมาเรียนมาไม่นานมาเนี่ยมันทำไมอดรู้ว่ามันเราเรามองออกเลยเพราะเลขห้าเนี่ย
ที่เงิน
ไอ คิว ห้าเนี่ยคนที่เรียนอะไรเยอะมีประสบการณ์เยอะเนี่ยแค่มองออกเลยคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงนะ ต่อไปมาดู ไอ คิว หก ไอ คิว เจ็ด อ่ามันมีอะไรนะเหมือนกันหมดเลยนะอ่านี่กับปัญญานี่เป็นไงบ้างเรามาดูปัญญาแล้วกัน เก้าเห็นไหมอ่าอ่าเรื่องอะไรนะธรรมะเรื่องธรรมโมอะไรเนี่ย แกว่าเอออาจารย์มาพูดอะไรฉันรู้หมดละ ในใจไม่อยากจะฟังละเพราะว่าเลขเจ็ดเนี่ยเขามีของเก่ามาอยู่แล้ว นี่เนี่ยใครที่บอกว่าในอดีตชาติเนี่ยอาจจะเป็นพระเป็นเจ้าเป็นหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์เคยสอนคนมาแล้วตั้งอดีตชาติละ อ่าเคยสอนคนล่าสุดเนี่ยจะมาไปที่ ห้วยปากกั้งสองปีว่าสามปีที่แล้วเนี่ยไปแล้วก็พาเนี่ยแขกลูกศิษย์ชาวอินโดไป ก็ไปประกาศหลวงพ่อแล้วก็มีแขกเข้ามานะ ก็มีเป็นกลุ่มๆเข้ามาปุ๊บเขาก็ออกไป ก็คนเอาเอาซองมาถวายอังเปามาถวายหลวงพ่อ แค่เนี่ยตัวประมาณหกเจ็ดขวบนะ ยายว่าเอาซองถวายพ่ออันนั้นมันก็ขึ้นไปมาให้หลวงพ่อ <laughs> แล้วก็อะไรนะแม่มันพ่อยายมันเฮ้ยไม่ได้ต้องคานไปต้องหมอบกราบไปหลวงพ่อมองจิตแล้วโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลวงพ่อเข้าใจแล้วไอ้นี่เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเด็กธรรมดานะมันเป็นระดับอะไรคิงหรือว่าเป็นแม่ทัพมานะคลอดออกมาปุ๊บเนี่ยรถเบนซ์ไปรับเลยนะไม่ใช่รถสามล้อซิกซิกอะไรนะโอ้เลยรู้ว่าโอ้หลวงพ่อนี่เห็นแล้วเด็กคนนี้ไม่ใช่เป็นเด็กธรรมดานะเด็กอดีตชาติเนี่ยเป็นระดับคิงและกษัตริย์เขาไม่เห็นพระเนี่ยมันอะไรพระเนี่ยกระจอกมากเลย นี่ทำนองนี้แหละเลข ไอ คิว เจ็ดนี่ก็คือเหมือนกับว่าเขารู้หมดละแต่แค่ทำไม่ทำแล้วก็พวกเนี้ย เพราะอะไรของเก่าที่เขามีมาเลขหกก็มีเลขเจ็ดก็มีเลขสองก็มีเห็นไหม ของเก่านี่คือว่ามันมันคือว่า เลขอดีตที่เขามันมีของอะไรนะพรสวรรค์มาสังเกตไหมบางคนเรียนอะไรปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวท่องจำละสามรอบเจ็ดรอบแป๊บเดียวจำละเรียนทำอะไรก็ทำไวเราถามคุณเอก็ได้เนี่ยนะปัญญานี่เวลามันเรียนเรียนรู้ไวไหม ไวใช่ไหม
สุคูณเนี่ยเขามองแป๊บเดียวเขาท่องเขาท่องได้เราเออ
ท่อง ท่องได้แล้ว ใช่ไหมเออเนี่ยไม่เชื่อไม่เชื่ออาตมาไม่เชื่อ
เราก็แต่เราก็ไม่เชื่อเราก็ยังงงอยู่นะ
อาตมาไม่เชื่อลองท่องให้ดูนะสองสองสองอะไร
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองห้า
สูตรคูณ
เด็กๆอะไรสองสอง
นะ
สี่สองห้าสี่สองหกสี่สองเจ็ด
เด็ก
เอาแม่อะไรแม่เก้าเลขเก้า
สิบสี่เร็ว เอาเก้าเก้าเร็วเก้าหนึ่งเก้าเร็ว
ไม่เชื่อเลย
ท่องในใจ
ท่องในใจดูนะท่องในใจเออ
ไม่ไม่ ไม่ ไม่แสดงออก
เลขเจ็ดเนี่ย ไอ คิว เจ็ดเนี่ยเพราะอะไรมันมีของของเก่ามาแล้วอย่างครับสำหรับของใครนะ
แล้วก็แม่สิบ
เอาแม่ห้าก็ได้
ของคุณดาวคุณดาวก็ ไอ คิว เจ็ดเหมือนกัน
อาจารย์
นะ
ขอท่องแม่สิบสองแทน
โอ้โหแม่สิบสองเลยโอ้โหแม่สิบสองแล้วอ้าวเอาเส้นแม่สิบสอง
สิบสองหนึ่งสิบ
มาอ้าว
สองหนึ่งสอง
สองสิบสองสองสี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองสองแปดแปดสิบสี่สิบสอง
คิดง่ายนี่หว่า ฮะ ฮะอะไรนะอะไรนะ
ช้าช้าลูกช้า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 
อย่ารนอย่ารน
สองเก้าเก้าสิบหกสิบสองสิบเป็นร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดเป็นร้อยสี่สิบสองสิบสองสิบสองเป็นร้อยสี่สิบสี่
ฮะ
โอ้โห
สิบสองสิบเอ็ดได้อะไรนะ
สิบสองสิบเอ็ดเป็นร้อยยี่สิบสอง
พูดเลย
ร้อยยี่สิบ
หนูหนู
อ่า
ร้อยยี่สิบค่ะทุน
หนูต้องช้าๆกว่านี้หน่อยหนูมี
ใช่ใช่
ช้า
สติ
อืมก็นี่แหละบางทีสุคูณหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับท่องเกี่ยวกับจำเนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยท่องแป๊บเดียวสามรอบเจ็ดรอบแป๊บเด็กเด็กที่มีพรสวรรค์เนี่ยมันสามเณรกรไปเห็นไหมคลิปที่ตัวเล็กๆเนี่ยไปนั่งฟัง
ๆอ๋อสามเณรกร
โอ้โหกลายเป็นแบบว่าคนมาทำบุญเนี่ยไม่ใช่มาทำบุญหลวงพ่อนะแต่มาทำบุญเณรน้อยเนี่ยเห็นว่าเณรน้อยนั่งสมาธิไปโน่นน่ะหลวงพ่อก็เทศไปหลับไปโขกพระบาทตุ้มเฮ้ยสะดุ้งก็นอนต่อแล้ว
น่ารักดี
โอเค ไอ คิว เจ็ดเนี่ยทำไมเราถือว่ากลับชาติมาเกิด อธิษฐานจิตกลับชาติมาเกิดเราเห็นไหมสมัยพุทธกาลน่ะพระบางองค์เนี่ยปฏิบัติธรรมหรือว่าอะไรได้สดับรับฟังธรรมะพุทธเจ้าแล้วบรรลุธรรมเป็นอรหันต์ในขณะนั้นเลยแต่ว่ายังไม่ได้เลยนะ
โลเจ็ดนะมันไม่มี โลก็เออ
ไม่ได้ใส่ผ้ากาสาวพัสไม่ได้ผ่านพิธี ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดทำมันใดเรากล่าวดีแล้วขอให้ท่านยังไม่ได้นี่เลยบรรลุธรรมแล้วเอาอยู่ๆไปไปหาบางสกุลผ้าแถวถังขยะแถวอะไรนะต้นไม้แถวอะไรป๊บเอาควายมาเห็นใครมาแย่งอาหารขยะกูเลยวิ่งขิดเลยตุ้มขิดตายเลย
หนึ่งเดือนห้านี่ไม่เดือน
ในในพุทธกาลมันมีนะมีพระองค์หนึ่ง
ของมันเดือนสี่เป็นเดือนห้า
โดนอะไรนะบรรลุธรรมเป็นอรหันต์แล้วโดนควายขิดตาย ตอนหลังเนี่ยแกก็ไม่ได้ไปฆ่ามันไม่มีอภัยฆ่าแค่ตายก็ตายบอกว่าเออไม่เป็นไรชาตินี้ก็ขอหมดเวรหมดกรรมนะเดี๋ยวเกิดมาชาติหน้าต่อเดี๋ยวค่อยมาเผยแพร่ธรรม เนี่ยคือว่า ปัญญาเนี่ยจะน่าจะเป็นองค์ไหนสักองค์หนึ่งนั่นนะโดนควายขิดตายหรือว่าอะไรตายนะตกต้นไม้ตายแล้วนะ กลับมาเกิดใหม่แล้วอ๋อเกิดมาเกิดนะมาช่วยอะไรมาช่วยยายมาช่วยเพื่อนมาช่วยพี่ช่วยน้องช่วยอะไร ไอ คิว เจ็ดเนี่ยมันเหมือนกับว่าที่บางครั้งที่บอกว่า ยังไม่ได้ทำหน้าที่ให้สำเร็จไปก่อนละแล้วกลับมาเกิดใหม่กลับมาเกิดใหม่มาทำประโยชน์ให้สังคมทำอะไรให้สังคมเนี่ยแล้วอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า ไอ คิว เจ็ด เนี่ยมันเหมือนกับว่าชาติเนี่ยถ้าใครมีรหัสสองเจ็ดเก้า สองสองสี่ สองสองสี่แบบแบบไหนสองสองสี่เป็นไหนแบบไหน
นี่คืออะไร
สองเก้าหนึ่งหนึ่งสองอะไรเนี่ยสองเก้าหนึ่งหนึ่งสอง สองเจ็ดเก้า สองสองสี่พวกเนี้ยสมมติว่าชาติเนี่ยจะมาเป็นชาติสุดท้ายแล้วไม่อยากจะกลับมาเกิดอีกแล้วเอออย่างกับคุณส้มเหมือนกันสาธุไปหาหลวงพ่อครูบาศรีวิชัยชาติหน้าอย่ามาเกิดนะขอให้มันหมดเป็นหมดกรรมมันสักทีเลยโอ้มันลำบากเนี่ยเป็นไหมบางทีคิดไหมบางที
ไม่คิด
ยังไม่คิดใช่ไหมไม่เคยคิด
คิดบอกว่าเออถ้าเกิดใหม่ก็จะแบบว่าเป็นผู้ที่ว่าเผยแผ่เอ่อ
สี่สิบสาม
ความรู้ธรรมะ
ทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้คนอะไรเงี้ยค่ะ
ทำบุญทำทานช่วยเหลือคนใช่ไหมอ่าใช่แสดงว่าอาจจะยังอยากจะกลับมาอยู่ ไอ คิว สองอยู่นะเออเนี่ยอยากจะช่วยคนอยู่ไหมเลขหกเนี่ยอยากจะมาเป็นโพธิสัตว์อยู่ไม่อยากเป็นอรหันต์อรหันต์นี่บอกว่าไม่กลับมาละหมดกันแล้วสักทีแล้วไปละเอ่อนิพพานละจบกันแล้วชาตินี้เออเหมือนกันพระพุทธเจ้าเมื่อเกิดมาเนี่ยพอเกิดมาปุ๊บเดินได้เจ็ดเก้าท่านจะชูนิ้วขึ้นอะไรนะชี้ฟ้ากับอะไรนะชี้บนดินเลยว่าชาตินี้ขอเป็นชาติสุดท้ายละจะลาละอำลาละไม่มาเกิดอีกละเลยก็ปฏิญาณตนว่าต้องสำเร็จให้ได้ชาตินี้นะท่านเลยก็ออกมาไปแสวงหาธรรมสุดท้ายจากเป็นเจ้าชายจะหนีออกเมืองไปปฏิบัติธรรมดูสิโอ้โหถ้าถ้าท่านยังเป็นเจ้าชายอยู่ในวังในสิทธัตถะตอนเนี้ยพุทธศาสนาก็อาจจะไม่เกิดอาจจะไม่มีอาจารย์ถนอมอาจจะไม่มีคนอื่นด้วยนะเพราะว่าพุทธศาสนาก็ไม่เกิดขึ้นได้นะ ก็เหมือนกัน เรามาดู ไอ คิว ทั้งหมดเนี่ย ไอ คิว หนึ่งถึง ไอ คิว เจ็ดเนี่ย ไอ คิว ไหนฆ่าตัวตายไม่ผิดบ้าง
อ่า
ไอ ไอ คิว ไหนคิดฆ่าตัวตายบ้าง
สอง
นะ ไอ คิว สองไม่ใช่
เจ็ดหนึ่ง
ด็อกเตอร์
ปอโท
ไอ คิว หนึ่งโอ้ ไอ คิว หนึ่งมันไม่คิดอ่ะเราถามถึงเขาเขาเขาอยากจะอยู่สักเก้าสิบเก้าปี
ปอโท
ไอ คิว อะไร
ปอโท
ปอโทไม่ใช่
เจ็ด หกไหม
ไอ คิว เจ็ดอ่าถูกแล้ว ไอ คิว เจ็ด ไอ คิว เจ็ดเนี่ย บางทีคือว่าจบละครชีวิตแล้วไม่มีอะไรละสังเกต ไอ คิว เจ็ดเนี่ยนะเราไปดูเลยใครที่ ไอ คิว เจ็ดเนี่ยถ้ามีอะไรให้ทำเนี่ยเขาจะมีความสุขมากๆเลย ลองไม่มีอะไรให้ทำเลยนะอยู่เฉยๆว่างๆเนี่ยอยู่ว่างๆไม่เป็นนะ อ่าอย่าหาจริงไหม
เอาจริง จริง
จริงฮะแล้วก็ใครปัญญาเนี่ยให้มันอยู่นิ่งๆนะห้ามทำอะไรนะโอ้โหมันไม่ได้มันต้องหาอะไรทำยุ่งๆเล่นๆหาอะไรมันถึงจะมีชีวิตอยากจะ
ได้
ได้ได้คือว่าต้องมีอะไรให้ทำอ่า ไอคิวเจ็ด
อยู่ที่บ้านไม่หยุดมือเลย
อาจจะไม่หยุดมือแล้วทำโน่นทำนี่ได้ไหมถ้าถ้าหยุดเมื่อไหร่มันเหมือนกับว่าเอ๊ะ
นั่งคิดแล้ว ไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรเบื่ออ่าเป็นไหมคุณคุณคุณดาวเป็นไหมมันต้องหาอะไรทำเนี่ยไหมเนี่ยเลขสามเนี่ยที่อาตมาบอกว่าเหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยอาตมาไม่ใช่ว่าคิดจะฆ่าตัวตายนะเอ๊ะมัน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 เหมือนกับว่างเปล่าอ่ะมันเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมเวลามันผ่านไปวันมันมันว่างเปล่ามันไม่มีอะไรทำเลยมันเลยเลขสามเนี่ยมันก็เลยจะหาเรื่องไปเรียนนั่นเรียนนี่เรียนนั่นเรียนนั่นมันจะไปค้นคว้ามันจะพยายาม เอ่อถ้าถ้าว่างก็คือว่านอนหลับละเหนื่อยละหลับละถ้าไม่ไม่ว่างเนี่ยมันก็จะหาอะไรทำมันจะมีเรื่องอะไรให้ทำทุกอย่างเลยเหมือนกันทำไมบางทีนะ นะหลานทำไมแจ็คก็ดีบางคนว่าโอ้ยอาจารย์จะไปสอนเลยนักเรียนมีแค่สิบคนยี่สิบคนเหนื่อยเปล่าๆแต่อาตมาว่าเอ๊ะสอนดีกว่าไม่มีสอนนะมีสิบคนก็สอนยี่สิบคนก็สอนโอ้ยอาตมาได้นั่งปุ๊บเลยอ่ะเจ็ดวันแป๊บเดียวผ่านไปละแต่เราอาตมาไม่สอนนะมาทำโอ้ยเวลาเมื่อไหร่มันจะหมดไปสักทีเดือนหนึ่งแต่พอมีการเรียนการสอนปุ๊บเนี่ยออกหน่วยออกงานด้วยปุ๊บแป๊บเดียวเดือนเดียวมันผ่านไปละเนี่ยหลังจากที่อาตมาเรียนรหัสชีวิตมา <coughs> แล้วก็มาถ่ายทอดด้วยมาสอนด้วยมานี่ด้วยอายุเนี่ย ประมาณสามสิบหกถึงปัจจุบันเนี่ยน่าจะใช้เวลาไปราวๆประมาณสิบกว่าปีนะสิบเจ็ด สิบแปดปีโอ้โหรู้สึกว่าหันไปฮะ อายุเราห้าสิบแล้วแก่แล้วเนี่ยไปเจอเฮ้ยอันนี้เจ็ดแปดอันนี้หนึ่งเก้าเก้าอันนี้ปีสองพันรู้ว่าตัวว่าแก่เมื่อไหร่ไม่รู้ไม่มันไวมากเวลามันไปไวโอ้แต่เมื่อก่อนนะอยู่ตอนอยู่ไต้หวันนะนั่งสวดมนต์ทำวัดหรือว่าอะไรโอ้เมื่อไหร่มันจะจบสักทีว่าอะไรสัมมาสัมพุทโธบางทีสวดมนต์ไปด้วยหลับนะเวลามันมันมันเฉยมันช้าเวลามันผ่านไปช้ามากแต่หลังจากเรามีความสุขในการอยู่กับการแบ่งปันการพูดการคุยนะโอ้วันไหนอาตมาได้สอนเนี่ยอาตมาแบบว่าแรงมันมาจากไหนมาพออาตมาไม่ได้สอนเพราะ ไม่ได้พูดเนี่ยอาตมาเหี่ยวแห้งเลยไม่ไม่มีพลังเลยไม่มี energy เลย
หลวงพ่อวันจันทร์บอกคนเดียวก็สอน
อืมใช่ไหม
ใช่ คนเดียวก็สอน
เคย อาตมาเคยสอนอยู่คนเดียวก็เคยสอนสองคนก็เคยสอนอาตมาไม่ได้ซีเรียสเลยสอนไปบางทีดีดีกว่านะดีกว่าสอนคนเยอะๆแป๊บเดียวมันเลอะเร็วนะใช้สองวันสามวันบ้างก็จบหมดแล้วนะตอนนี้กำลังมีติดต่อมาจากโน่นนะอ่าอะไรนะอ่าอ่าเขาใหญ่หมอจะมันไม่มีเวลาตอบให้หมอไก่หมอไก่ว่าจัดเวลาให้หน่อยอาจารย์ไปสอนหนูเขาจัดให้ไปสอนในครอบครัวใหญ่เลยนะไม่รู้
ตั้งอะไร
เดี๋ยวเราต้องคิดกันว่าเอ๊ะคำนวณตัวเลขกันว่าคุ้มไม่คุ้มเออ ถ้ามาเลยเอาส่งตั๋วเครื่องบินมาเลยสองแสนบินไปทันทีเลยแต่ถ้าแสนเดียวเนี่ยยังคิดอยู่พิจารณาดูเองนะไม่แน่ <coughs> โอเค
เติมแค่หก
อ่ะห้ามคุยตัวเลขพอคุยตัวเลขแล้วเสียงไอเลย <coughs> อืมโอเคเลข ไอ คิว เจ็ดอ่า ไอ คิว เจ็ดโอเคไหม
พี่
โอเคไหมกันยา อ่าเราสามารถไม่จำเป็นว่าเอ๊ะเรา ไอ คิว หนึ่ง ไอ คิว สอง ไอ คิว สามไม่แน่นะบั้นปลายชีวิตชีวิตเนี่ย ไอ คิว ก็สูงขึ้นสูงขึ้นเหมือนกันเนี่ยปัญญาเนี่ยถ้าตอนเป็นเด็กเนี่ย ไอ คิว สูงใช่ไหมแต่พอแก่ไปแก่ไปไหมเก้ามีไหมไม่มีศูนย์มีเก้ามีไหมไม่มี ไอ คิว กลายเป็น ไอ คิว สองโตไปแก่ไปแก่ไป อาจจะอะไรนะใช้สมองเยอะ energy เยอะเพราะ
คิดแล้วปัญญาได้นี่แล้วลูก เหนื่อยแล้ว
เพราะเหนื่อยแล้วตอนหลังเลยไม่อยากใช้สมองละอ่า ไอ คิว ตกมาสองอ่า
เล่นมากเกินไป alert
บางทีเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นไปได้นะทุกอย่างนะ
มันจะได้อาจารย์ทุกอย่างมันมีกลับ
อ่าใช่เป็นไปได้
กลับด้านหมด
อ่าเดี๋ยว
ไพ่ยังมีกลับหัวเลยอ่ะ
ใช่
แล้วก็ชอบ
<coughs> อ่ะเรามาดูถ้าใคร ไอ คิว ต่ำๆอ่ะหนึ่งสองหรือว่าหนึ่งกับหนึ่งหรือว่าอะไรเนี่ย
ไงปกติตีก็ตรงตรงนี้ไงต้องตรงจริงไม่ตรง
ความคิดก็ต่ำความบวกก็ต่ำ
ได้รู้ตรง
พวกนี้เป็นยังไงบ้าง พวกนี้เหนื่อยเนี่ยนะเวลาเรียนรู้อะไรต้องลงทุนลงแรงลงอะไรต้องเสียเวลาเยอะต้องอะไรต้องอดทนหน่อยถ้าเรามีลูกมีหลานเนี่ยเราต้องอัดต้องดันต้องทุยต้องอะไรเนี่ยภาษาจีนนะ แต่ถ้า ไอ คิว ไอ คิว ข้างบนเจ็ดอันนี้สอง ห้าสองหรือว่าอะไร อ่าหรือว่าเจ็ดหนึ่งหรือว่าอะไรเนี่ยนะข้างบนสูงข้างล่างต่ำ เป็นไงพวกนี้คิดเยอะโครงการโปรเจกต์ปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยนะอ่าสองสองศูนย์สองห้าหกเจ็ดอ่าแผนไว้เรียบร้อยแล้วจะทำโน่นทำนี่โครงการนี่นี่เต็มหมดแต่ลงมือทำไหมไม่ลงมือทำเลยมีแต่ความคิดแต่ไม่ลงมือทำอ่านี่แหละ <coughs> คิดเยอะไม่มือไม่ทำสักทีแต่ถ้ากลับกัน ถ้ากลับกัน ถ้ากลับกันสมมุติว่าอันนี้เป็น สองเป็นหนึ่งเป็นสามเป็นอะไรข้างความการกระทำอะไรนะ การกระทำสูงความคิด ตัวเลขต่ำเป็นไงความความความคิดการกระทำสูงเนี่ยพวกเนี้ยทำไปก่อนเลยไม่ต้องสนใจเลยทำไปแล้วมันนั่งเสียใจทีหลัง อาตมาเป็นยังไงอาตมาเลขเจ็ดกับเลขสามเห็นไหม <coughs> นำมาไปเห็นอะไรนะโนอิโนแลนด์โนกิแลนด์อะไรที่ไซปราการ
พี่นก
ที่โนกิฮิโนกิแลนด์ที่ญี่ปุ่นนะเขามาทำญี่ปุ่นหมดไปพันล้าน
อิโนกิแลนด์
แต่มาเห็นเขาขุดสระนะมีปลาคาร์ฟเป็นเจ็ดแปดพันตัวเลยแล้วมีทรงญี่ปุ่นโอ้โหสวยมากเลยแต่มาคิดไปปุ๊บเนี่ยแต่มามาปรึกษาลูกศิษย์แต่มาหมอโก้หมอโก้โก้แต่มาอยากจะทำอะไรนะเลี้ยงปลาคาร์ฟแล้วทำอะไรนะอะไรที่มันเด่นๆของประเทศอินโดเนี่ยนะอะไรที่อะไรอินโดเขาทะเลสาบวัดบนนะเลยมาทำเลยไม่ได้เลยขุดเลี้ยงปลาขุดเสร็จเลี้ยงปลาเสร็จ
เชียงใหม่
ตอนนี้นะ ทำไปเสร็จแล้ว อะไรนะ ดินก็ปลาก็เซาะไม่ปลาก็ไม่เห็นสักตัว <laughs> อยู่ในน้ำน้ำก็ไม่ใสบางทีเนี่ยเนี่ยเขาว่าเออเลข ไอคิวเจ็ดอะไรการทำเจ็ดตัดสินใจอะไรแบบว่าอะไรนะไว
ไวเกิน
แต่ไม่มันไม่ได้คิดอ่ะไม่ได้ยังคิดอ่ะโอ้โหไอ้นั่นเขาหมดไปพันล้านไอ้เรานี่หมดไปประมาณกี่แสนอ่ะอันนั้นศาลาตรงกลางน้ำนี่หกแสนนะแต่ขุดนี่
อยากได้แต่ไม่คำนวณก่อน
เออไม่ได้คำนวณก่อนนะทีแรกให้ช่างมาบอกว่าสามแสนก็ได้ละเออโอเคทีแรกอ๋อมีเจ้าภาพมาเออทีแรกสองทีแรกหกหมื่นก่อนอ่าทำไปทำไปสี่หมื่นมันเบิกไปปุ๊บโอ้โห ไม่ได้เลยเลยพายุมาเมษามาปุ่มลงกลางสระเลยเจดีย์จะมาเอาไงจะมาถามเจ้าภาพว่าเจ้าภาพมอบเงินมาให้หกหมื่นแล้วมาทำไงเนี่ยเจดีย์หักกลางสระเจดีย์เขาก็แล้วแต่อาจารย์จะทำไม่ทำก็แล้วแต่ว่าเราไม่ได้เรามีความเลขสี่มีความรับผิดชอบงั้นก็อ๋อทำใหม่ทำก็ทำให้มันดีๆเลยก็ติดต่อช่างมาเท่าไหร่เนี่ยช่างบอกว่าสามแสนไปมาหมดไปหกแสนจากคำนวณที่แรกหกหมื่นนะกลายเป็นหกแสนโอ้แต่มาเกาหัวเลย นี่แหละอะไรเลขเจ็ดเนี่ยคือว่าทำไวเกินไปไม่คิดแล้วก็ ญาติญาติตมาเนี่ยเตือนมาตลอดนะจะเบรกมาตลอดแต่ตมาไม่สนใจจะทำอะไรปุ๊บเนี่ย ทำไปก่อนแล้วก็มานั่งเสียใจทีหลังคิดทีหลังเออเลขเจ็ดแต่ถ้ากลับกันนี่คือว่าคิดมากไม่ทำอันนี้ทำไปแล้วก็มาเสียใจมาคิดทีหลัง